หลายคนนะครับชอบบอกว่าเฮ้ยการทำธุรกิจขายออนไลน์มันเสี่ยงไหมคือต้องบอกอย่างนี้ครับมันเสี่ยงแต่มันเสี่ยงน้อยมากนะครับแต่การที่คุณเนี่ยไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลยชีวิตมันจะเสี่ยงกว่านะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็กลัวพอกลัวการที่เราจะทำค้าขายออนไลน์ก็กลัวมองว่าเออมันเป็นอาชีพที่ไม่ดีนะครับแต่ผมจะบอกว่ายุคมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสก็อยากให้ลองมาศึกษาระบบรูปแบบการทำการตลาดของเราดู สวัสดีครับผมบอสเบนนะฮะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MTRIPGROUP นะครับผมก็คือเราเป็นบริษัทนะครับค้าขายออนไลน์นะครับตอนนี้เราก็เปิดรับตัวแทนนะครับทั่วประเทศสำหรับใครที่อยากค้าขายออนไลน์ไม่รู้จะขายอะไรกลัวเสี่ยงกลัวเจ๊งไม่มีหน้าร้านนะครับเรานะครับยินดีนะครับที่จะสอนคุณนะครับให้ทำการตลาดร่วมกับเรานะครับเราก็จะมีการนะครับสอนออนไลน์โดยที่เราจะมีแบบออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็คือผลิตภัณฑ์เรามีสินค้าอยู่สามตัวนะครับก็จะเป็นลดน้ำหนักครีมบำรุงและก็วิตามินผิวนะครับก็คือมีสามแบรนด์ภายใต้ MTRIPGROUP นะครับก็จะมีโจลาซันโจลาสมาแล้วก็ My Energy นะตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับสถานที่สอนออนไลน์ของเรานะครับในช่วงที่ไม่มีโควิดเราก็จะมาเรียนรู้กันที่นี่นะครับแล้วก็สามารถเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ซูมก็ได้นะครับผมคนที่เข้ามาร่วมทีมกับเราเนี่ยหรือว่าเป็นตัวแทนกับเราเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้รับก็คือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอันนี้แน่นอนเพราะว่าจริงๆเนี่ยยุคมันเปลี่ยนไปทุกอย่างมันเป็นระบบออนไลน์ทุกอย่างก็คือสามารถใช้เครื่องมือไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตหรือมือถือแม้กระทั่งเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยมันคือเครื่องมือแต่ที่สำคัญคือเวลาเราไปเป็นตัวแทนกับใครแล้วเนี่ยจะต้องมีคนคอยสอนมี coaching มีที่ปรึกษาซึ่งทางเราเนี่ยมีบุคลากรพร้อมที่จะช่วย support ทางด้านนี้นะครับสำคัญก็คือทุกๆคนที่เข้ามาร่วมทีมกับเราเนี่ยเขาก็ต้องมีเวลาให้กับครอบครัว นะฮะอยู่ที่ไหนก็สามารถสร้างฐานลูกค้ามีกำไรได้นะครับอันนี้คือหลักสำคัญเลยและที่สำคัญก็คือได้เที่ยวฟรีไปกับบริษัทของเราด้วย